มาจากสวรรค์วิมานชั้นดาวดึงส์หลังจากได้ไปเทศนาโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์แล้วทั้ง3 เดือนไตรมาสก็จะลงมายังโลกมนุษย์วันออกพรรษาซึ่งเป็นวันเปิดโลกทั้งสามคือโลกมนุษย์สวรรค์นะครับและก็โลกนรก มีเทวดาเหล่านางฟ้าเฝ้าติดตามส่งเสด็จจนเป็นจำนวนมากทีเดียวให้พี่น้องเราได้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับบนต้นเทียนของวัดบ้านปิงในวันนี้ ครับท่านพี่น้องที่เคารพอุทยายท่านที่มีเกียรติทุกท่านทุกคนพุทธศาสนิกชนคนดีทั้งหลาย ที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญกับวัดบ้านปิงตั้งแต่ก่อนนั้นหมายถึงว่ายังไม่ทันแห่นะครับแต่ก็สละปัจจัยน้อมใส่ไปในบาตรขอขอบคุณชาวตลาดโชคชัยแม่ค้าประชาชนเป็นอย่างสูงทีเดียว ที่ใส่ลงไปในบาตรทุกท่านทุกคนนะครับนั้นเป็นเจ้าของบุญด้วยกันทั้งนั้นนะเป็นเจ้าของบุญด้วยกันทั้งนั้นเพราะว่าวันนี้เราได้มีโอกาสสร้างบุญพร้อมกันเหมือนกับเราชาวพุทธทั้งหลายทั้งจะเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านก็ดีนะฮะทั้งหมู่6หมู่7หมู่8หมู่13ชาวตลาดโชคชัยพ่อค้าประชาชนเราเป็นชาวพุทธด้วยกันนะครับเราก็ให้ความสามัคคีซึ่งกันและกันสร้างต้นเทียนต้นที่3ขึ้นมาครับนะจัดเป็นพญานาคน้อยใหญ่และกษัตริย์ป่าหิมพานต์ต้นเทียนนั้นสลักแกะเป็น ลายกระหนกและลายไทยเครือนะฮะที่ได้เห็นอยู่ในสวยครับสวยมากๆเลยและก็แกะสลักเป็นพุทธองค์ทรงได้สัญญาที่เคยให้กับท้าวปรนิมมิตรประสาปติมารและหรือพญามารอีกว่า ภายในอีก3 เดือนนี้นะครับก็จะ ดับขันธปรินิพพานนะฮะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรูปพระพุทธองค์ทรงดับขันธปรินิพพานสาณที่ว่าสารวโนทยา ใต้ต้นสาระเมืองกรุงศินารานะครับที่ได้เห็นด้านหลังนะครับ มีสาวกของพุทธองค์นั้นทรงนั่งเศร้าโศกซึมเศร้าก็เสียใจไปอย่างมาก สาวกของพุทธองค์นั้นก็เศร้าโศกและก็เสียใจได้เป็นอย่างมากทีเดียวนะครับสถาน ที่